พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม
ผมก่อน
นี่เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพเดิมเฮา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนมาเนี่ย ไม่ทักทายเลย ชื่ออะไรนะ
รถถังครับ
รถถังครับ สวัสดีครับพี่รถถังครับ สวัสดีครับ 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 เอามือ ขอมือ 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 <laughs> เออ ขอมือ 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 มือ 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 พูดอะ เอาตาย กูตาย ผู้น้อยนี่กับใคร สวัสดีครับ ขอมือครับ ขอมือครับ ขอมือ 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 ขอมือลูก ขอมือ ขอมือ พูดอะ พูดอะ ปาด มานอนพิงเฮาผู้น้อยเนี่ยกับใครมัน เออ
ไม่เอา ไม่เอา ค่อย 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 ค่อย
เป็นแต่ได้รถดึงบ่ ดึงบ่
เพิ่นเอามาลงในวันก่อนสงกรานต์
แม่น้อย มาแม่ ผู้ใดขับให้เจ้าติ นี่ขับมาเสียบคนนี้ ซุกเข้าไปนี่ รถบัสจอดอยู่ทางนอกครับ สุปีจอดขวางประตูโค้ง เออ จอดเสียบประตูโค้ง
เป็นเครื่องปั่นเนาะ
เครื่องปั่นอยู่ในนี่ครับ เครื่องปั่นเข้ามาในนี่ครับ
เดี๋ยวเขาก็สิปิดล็อกแล้วเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวรถอัน
เป็นพื้นที่
ของหมอลำครับ รถเก๋งรถหยังก็จอดทางไหนล่ะ จอดนำถนนติ รถส่วนตัวศิลปินได้
ถ้าเพิ่นเข้าไปได้จอด
เออ แม่น ฝั่งหน้าก็ได้ครับ
ผมจะว่าเอา
เพราะว่าไม่อ้อมไป
มื้อแลงแม่เขาจังสิมาแม่
นั่นล่ะ อ้อมไปพู้นก็ได้ครับ
บ่มีค่าขบวนฟ้อนอยู่
เอารถบัสออกแล้วให้รถศิลปินพวกเต็นท์พวกไหนกางอยู่หน้าประตูโค้งนะ
แม่น
นี่ครับ ผมคุยกับเลขาเพิ่น ผมคุย
ครับ
ทางคณะ
ไม่เป็นไรครับ
อาหารเอง
โอเค รับทราบครับ
ขอผม 10,000
ได้ รับทราบครับ ได้ครับ ได้
ค่าไข่ออก 1,000
ครับผม
น้ำผมหาน้ำให้
ครับ
ใครอยู่ ผมมาสิรับเอามาหมูมาตอนนั้น 170 มื้อนี้ 220 ว้าย ผม
เจอรับทราบแล้วก็จบแล้วนะครับ เพราะนั้นก็สิเคลียร์รถส่วนนี้ออกไป มี มันสิบ่ได้อาศัยรถไถมาดึงติล่ะบัดนี้ ปาลัด ปาโก้ ปาโก้ ลองย่างเล่นนี่ไปดู เอาลองย่าง ย่างไปเราไปข้างวัด คันมันลงได้ ลงไปอยู่เมรุเฮา นี่ย่างเล่นไปนี่ ย่างเล่นนำทางไปนี่เด้อ ไปสุดวัดน่ะ มันจะมีทางลงอยู่หั่น รถเฮาลงได้บ่ คันลงได้อ้อมไปพุ้น ไปจอดอยู่เมรุหม่องข้างล่าง จอดได้ดีอยู่ เดินศาลาอยู่
แต่ว่าของเก่านี่ก็โอเคเด้อล่ะ
มันรถนั่นเด้ รถศิลปิน รถหยังมาบ่มีหม่องไปเด้อ บัดนี้มื้อแลงพอเล่นอยู่นี่เด้ คันมันไปได้ ลงไปเบิ่งก่อน ย่างเล่นไปนี่เด้อนี่ ย่างนำทางไปนี่เด้อนี่
มันมีประตูออกบ่
บ่ บ่แม่นประตูนี่เด้ เลยไปพุ้นล่ะ เลยประตูวัดไปพุ้นล่ะ
หมายถึงว่าบ่ให้เข้าข้างวัดนี่
บ่ เลยอีก ก็เลาะไป บ่ กันนี่แหละครับ ซอยนี่แหละ แต่ว่าเฮาเลาะประตูไป เลาะกำแพงไปนี่แหม แม่น เลาะไป ไปสุดพุ้นล่ะ ไปสุดกำแพงวัดพุ้นล่ะ เด้อ บัดนี้มันสิมีทางลงหั่นว่าซั่น ผมบ่ทันย่างไปเบิ่งว่ารถบัสไปได้บ่ ลงไปมันสิไปโบสถ์ อันมันสิไปข้างเมรุแม่ปกก็ หม่องนอนดีอยู่เด้หม่องหั่นน่ะ เอา มันมีหม่องดึงวะ เออ พาเราไปสำรวจเส้นนี้นะ สำรวจเส้นนี่แหละ ทางลงนี่แหละ มันลงได้วะ พู้นลงไปข้างล่างพุ้นเด้อ หม่องนอนลูก พุ้นน่ะ ลงไปหม่องอันข้างเมรุพุ้นน่ะ เดี๋ยวคันมันไปยังกูไปสำรวจเขา คันมันไปได้อ้อมไปพุ้นเนาะ ไปนอนอยู่หม่องอันหม่องเมรุพุ้น เป็นศาลาใหญ่อยู่ คันมันไปได้วะ มันสิสะดวกสบายกว่านี่ นี่มันดีแต่หม่องจอดกับหม่องนั่นซื่อๆ พอหม่องเส้นนั้นมันคันไปคันมา คือมันก็บ่ได้เคียงกับงานเฮา อยากออกยามใดก็ได้คือเก่า
ไปเบิ่งก่อนเนาะ
ปีกายเฮาเอาไว้นี่หมดสุคันนี่ติ
แม่น ปีกาย
เสียบขึ้นมาอีกคันหนึ่งเนาะ
เสียบอยู่ตรงนี้อีก
แม่น เสียบขึ้นมานี่
เสียบคันหนึ่ง คันหนึ่งไปไว้ไสบัดนี้
คันนั้นก็อยู่ข้างพุ้นเนี่ย มันกว้างตายเป็นเดิ่นอยู่
บากเฮียนหลังนี้ไปได้เนาะ
อ๋อ อยู่ข้างปาโก้นี่ไหม
เออ
มันเป็นเดิ่นตัว แข็งพร้อมอีกต่างหาก
เดี๋ยวให้เราไปเบิ่งนี่ก่อน คันมันลงไปได้ ลงไปพุ้น ไปจอดอยู่พุ้น หม่องนอนดีอยู่ มันบ่ เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนแล้วเด้ ปีนั้นเขาเจ้าบ่ทันเฮ็ดเฮือนเด้
เจ้าก็ได้
เออ
แล้วเขาก็ตื่น
บ่แม่น ปีกายเนี่ยมันบ่มีบ้านหลังนี้
เออ เขาทั่วกันข้างเลย เออ อันนี้ก็เสาไฟ ขาไฟก็เสาไฟ
เอารถหยังดึงล่ะบัดนี้ จังสิดึงได้อะ ฮะ
บ่ได้ บ่ได้ มื้อนั้นก็ยังไงที่ว่าติดอยู่วัดนั่นก็ยังได้เอารถไถมาดึง ขนาดรถไถดึงตั้งสองคัน
ยังบ่ติงว่าติ
ยังบ่ติง ใช่ บ่แม่นธรรมดาเด้อ ใช่
นี่ใครนี่เขาเจ้ามาถมใหม่ก็หม่องปักธงไว้บ่ให้แล่นไปนั่น
ปีนั้นเลิก 8 โมง บัดนี้ผมผัดอยู่ทางในผู้เดียว
แม่นพุ้นหม่องพุ้นละ อึด อึด
เดินหน้าทางวะเนี่ย
เดินหน้าเดี๋ยวมันทรายนี่มันต้องมาตะกุยทรายออกก่อน
เอาดินหนาออกบัดเนี่ย อึด โอน จึด โอ้ย บ่ติงเลยบัดนี้
แห้งดินแห้งแห้งแห้ง
แม่นมันเป็นไซ
แห้งแน่นเนาะพ่อเนาะ
มีหม่องดึงบ่ เอารถหกล้อดึงซอย ตอนนี้รถไถเพิ่นมาแล้วเด้ ดึงซอยจักบาทเนี่ยพ่อ ดึงให้จักบาทเนี่ย
มีหน่วยหนึ่งบ่ล่ะ
นี่เด้อยู่ท้ายนี่
แม่ โอ้ ก็บ่แม่นอีกบ่
บ่ มันเขาเจ้าไปเฮียนแต่ละรู้เรื่องบ่ มีหม่องผูกบ่ล่ะ
จังหวะได้นั่นแหละที่มีผูก
ติดตั้งหัวปีแท้บ่เนี่ย
เอ้า ขนาดวัดผู้ใดบ่ติดโอ้ แต่ว่ารถหกล้อก็ลง
ลม
เพิ่นสิขอมาบ้าน ใช่มาหา
มื้อนี้
แม่น มันใกล้บ้าน
มาฮอดพี้แล้วว่าติ
จอดมันแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง คันมันจอดแล้วก็แล้วเท่านั้น
เอาแล้วเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
แล้ว แล้ว จอดออกันจอกันอยู่นี่พี่น้อง ลงมาอยู่ซอยกันตั๊ว ขึ้นทันตั๊ว ให้รถไถเพิ่นมาดึงซอยเอา รถครัว ว่าอย่าดิ้นแฮง
มันคาล้อหน้าตรงนี้บ่พ่อ
แม่น บ่เอาภูเขาออกเนาะ ถอยดากไป ถอยท้ายไป ถอยท้ายไป ถอยไปแล้วเอาทางหน้าออก พอ พอ เอาดินนี่ออกก่อนนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง